ไปซื้อไปซื้อครีมทาผิวก็ครีมแต่งหน้าของน้องโซดาที่น้องโซดาต้องไปเต้นคริสต์มาสพรุ่งนี้ค่ะพี่พี่ไปเดี๋ยวน้องโซดาพาไปดูนะคะ
ไปซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่โลตัสค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาบิ๊กซีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เซเว่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ที่ศูนย์ค่ะ ศูนย์อะไร
ศูนย์รถยนต์ค่ะ
ศูนย์เอ็มวี ไปไหนคะ
พาลูกสาวไปช้อปปิ้งศูนย์
ศูนย์ไหน
ศูนย์แอมเวย์
ศูนย์รถยนต์ค่ะ
โนคะ
เราเราไปไป
แม่จ๋าหนูอยากนอนด้านหลังอ่ะ
ต้องเชื่อแล้ว
เชิญค่ะ
ไปเลยเข้าไปเลย
แม่หนูนอนด้านหลังไม่ได้พี่เจไปเลย
เชิญค่ะ
แม่
อ่ะนอนกับแม่ก็ได้
ไอ้
อยู่กับแม่ก็ได้ไง พี่เจให้น้องนอนข้างหลังพี่เจมาอยู่กับแม่ได้ไหม
เจ
ครับ
มาเร็ว
หนูจะได้ชอบนั่งหลัง
เหรอ เวลาฉันนั่งหลัง